เอ้า ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว ฝนก็สิตกนะครับพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับวันนี้มา ซีเบ็ดนะครับผม น้ำห้วย สายห้วยนะครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องว่ามันสิกินบ่ครับกินดีบ่เดี๋ยวเอาเงี้ยครับเงี้ยไข่มดแดงนี่ครับ นี่นะครับผม นี่ไข่มดแดงเนาะ ครับมาลุ้นกันว่ามันสิกินดีบ่ครับ ครับ เงี้ยนางกำลัง เด็ดแล้วครับอีกตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้องนี่ครับผม ปากกานะครับ หรือว่าปลาหมอนะครับปลาหมออีกชื่อหนึ่งนะครับผมนี่แต่ว่าบ้านเขาเรียกปลากานะครับผม ครับเดี๋ยวให้พี่น้องมึงใกล้ๆครับนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวปลดไปก่อน ครับยายนางครับมื้อนี้ เบิ่งยายนางซีเบ็ดครับ เนี่ย โอ้ดึงแล้วดึงแล้วโอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวยายนางเอาอีกแล้ว โอ้ได้อีกแล้วครับพี่น้องโอ้อีกตัวหนึ่ง ได้อีกแล้วอีกแล้ว เอาใส่กูไป มันได้3ตัวแล้วครับตอน โอ้ดึงแล้วดึงแล้วโอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวยายนางเอาอีกแล้ว ลองแบบรุ่นพี่น้อง เอา กำลังตอดกำลังตอดเอา ตอดแล้วตอดแล้วตอดแล้วโอ้โอ้
ได้แล้วได้
ได้ได้แล้ว โอ้มันอยู่ตัวน้องเมย์เนาะ อ๋อมันดิ่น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  เอา ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว พ่อใหญ่มองนะครับผม อย่ามองทางปีนทางไม่ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อครับ คลิปนี้ก็ ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับผม มาเป็นกำลังแรงใจให้ถ่ายคลิปต่อไปนะครับผมมียายนางมาสีเบ็ดนะครับลงยายนางสีเบ็ดปากกา คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ ขอให้พี่น้องกดติดตาม เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปหน้านะครับเพื่อ มีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับผม